สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport 4 นะครับวันนี้นะครับครูท็อปมีเวลาว่างครูท็อปก็มาถ่ายคลิปนะครับไว้2คลิปนะครับแล้วก็มีน้องสแตมเนี่ยมาช่วยถ่ายด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูคลิปแรกกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นลูกอะไรนะครับคลิปแรกนะครับเป็นการฝึกวิ่งไปล้วงนะครับแก้เกมแบบต่างๆซึ่งในการลงเกมจริงๆเนี่ยลูกแบบนี้มีโอกาสเสียแต้มค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเสียเปรียบค่อนข้างมากแต่ถ้าเราใจไม่ยอมแพ้นะครับเราก็ต้องไปล้วงให้ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีที่ครูท็อปคิดมาวันนี้นะครับมีวิธีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีแรกกันเลยวิธีแรกนะครับก็คือการตีลูกข้างตัวนะครับวิธีนี้ฝึกไม่ยากช่วงที่เราวิ่งกลับหลังมาเนี่ยนะครับให้เราเอนตัวไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับให้ลูกอยู่ทางขวาแล้วก็ตีไม้ล่างโฟร์แฮนด์ตามคลิปเลยนะครับท่านี้เนี่ยถ้าตีดีๆอาจจะแก้เกมได้สวยนะครับเพราะลูกเนี่ยมีวิถีที่แรงและพุ่งนะครับวิธีแรกก็คือการตีโฟร์แฮนด์ข้างตัวนะครับตีโฟร์แฮนด์ข้างตัวนะครับวิธีที่2นะครับก็คือตีลอดขาช็อตนี้จะยากนิดนึงนะครับต้องกะระยะให้ดีเราเนี่ยต้องวิ่งกลับไปให้ลูกอยู่ตรงกลางตัวเลยนะครับพอลูกตกลงมาต่ำเนี่ยให้กระโดดอ้าขานะครับและให้เราเนี่ยตีลูกลอดขากลับไปนะครับวิธีนี้ก็มีคนทำค่อนข้างเยอะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับวิธีนี้ถ้าเราอ้าขาไม่พอหรือเราตีพลาดนะครับเราอาจจะตีเป้าตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องกะระยะให้ดีนิดนึงวิธีที่2ก็คือตีลูกใต้ขานะครับวิธีที่3ก็คือตีโฟร์แฮนด์ตอนลูกเนี่ยยังตกไม่ต่ำมากนะครับเบี่ยงตัวตีช่วงที่ลูกเนี่ยอยู่ในระดับเอวหรือหน้าอกหมุนตัวตีกลับไปนะครับวิธีนี้ต้องวิ่งกลับมาตีให้ไวนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยตกต่ำมากจนเกินไปวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราสามารถตีลูกกลับไปได้เร็วและแรงและที่สำคัญเราหมุนตัวกลับมาตามลูกต่อได้ด้วยนั่นเองนะครับวิธีที่3ก็คือตีลูกข้างตัวโฟร์แฮนด์นะครับวิธีที่4นะครับที่ครูท็อปคิดไว้เป็นวิธีสุดท้ายก็คือคล้ายๆกับวิธีที่3แต่เป็นการตีด้านแบ็คแฮนด์วิธีนี้การตีแบ็คแฮนด์เนี่ยต้องตีดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราสามารถแก้ด้วยวิธีนี้ได้เนี่ยเราสามารถแก้เกมได้ดีที่สุดเลยนะครับใน3วิธีที่ครูท็อปบอกไปข้างต้นนะครับให้เราวิ่งกลับมานะครับเบี่ยงตัวให้ลูกอยู่ทางด้านแบ็คแฮนด์ตีลูกได้ทุกระดับเลยนะครับแล้วแต่เราจะวิ่งมาทันลูกระดับไหนนะครับเราสามารถตีกลับได้ทุกทางด้วยที่สำคัญเราสามารถหมุนตัวกลับมาเล่นต่อได้ด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับวิธีนี้แบ็คแฮนด์เราต้องดีก่อนนะครับวิธีที่4ก็คือการวิ่งกลับมาตีลูกแบ็คแฮนด์ข้างตัวนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการแก้เกมที่เราเนี่ยเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราไม่เสียเปรียบมากวิธีพวกนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ในเกมกันเลยนะครับแต่เราก็สามารถฝึกไว้ตีเท่ๆสวยๆได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบคลิปนะครับครูท็อปก็ยังมีคลิปสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นลูกตัดหยอดนะครับแบบป้ายนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Thunder Sport 4 ด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับครูท็อปก็ขอบคุณเสื้อสวยๆจาก VS นะครับที่ให้ครูท็อปนะครับมีเสื้อสวยๆใส่ถ่ายคลิปทุกคลิปเลยนะครับยังไงถ้าสนใจเสื้อแบดมินตัน VS นะครับสอบถามตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะครับร้านครูท็อปเนี่ยมีเสื้อไม่ค่อยเยอะนะครับ เนื้อผ้าดีมากๆยังไงก็พบกันคลิปหน้านะครับ VS ใครๆก็ใช้ นี่ไม้ตัวใหม่ด้วยนะครับรอรีวิวกันได้เลย